แนวทางนอยลาววันที่ 26 แล้วนะครับ จัดไปครับ ชุดเด่นชุดรองนะครับ วันนี้ ทั้งลาวทั้งนอย เน้นพิเศษปกติ VIP ถ้าชอบเล่นก็เล่นได้ทั้งวันนะครับ จัดไปนะครับ แนวทางนอยลาววันนี้ มีชุดกันก็มีนะครับ ให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชุดกัน ชุดเต็มด้วย เผื่อชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ วันนี้ แนวทางนอยลาว วันที่ 26 จัดมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ คาเกี่ยวข้าวพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นแล้ว คลิปนี้ก็พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคนโชคดี มีตังค์ใช้เยอะๆ ถูกหวยทั้งวัน จัดไปครับ ทุกลาวทุกนอย จัดหนักจัดเต็มวันนี้ ช่วงนี้เบิ้ลนะครับ ช่วงนี้ชอบมีเบิ้ล